สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถใช้งานหนึ่งคันนะครับคันนี้ Toyota Altis รถบ้านแท้ปี สองพันห้า เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เกียร์ออโต้นะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ขายราคาก่อนเก็บงานนะครับอยู่ที่อยุธยาผมเจอมานะครับก็นำเสนอให้กับสมาชิกนะครับขออนุญาตชี้เป้านะครับไปเช็คชมดูรถทดลองขับเจรจาสอบถามตามเบอร์โทรนี้นะครับเน้นให้โทรนะครับรถต้องไปมีเก็บงานนะครับ ประมาณนี้นะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับแจ้งมาว่าเกียร์เครื่องยนต์ใช้งานได้ปกตินะครับช่วงล่างมีเก็บงานนิดหน่อยใครเข้าใจสนใจนะครับเน้นให้โทรนะครับอยู่ใกล้อยุธยาไปชมเช็คทดลองขับนะครับคันนี้เรียกว่าขายตามสภาพนะครับมาดูรถที่ขายตามสภาพนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับเบื้องต้นก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้มีเก็บงานนิดหน่อยตามอาการตาม จุดนะครับใครเข้าใจนะครับก็ไปดูนะครับอาจจะเห็นที่ผมนำเสนอรถสวยๆมาเยอะแล้วนะครับมาดูรถก่อนที่เก็บงานเขาขายกันแบบไหนนะครับคันนี้เป็นรถประมูลด้วยนะครับแจ้งมาแบบนี้นะครับใครเข้าใจสนใจก็โทรเจรจาต่อรองไปเช็คชมทดลองขับนะครับคันนี้มีเก็บสีแน่นอนครับช่วงล่างมีเก็บนิดหน่อยใช้งานได้เน้นใช้งานก่อนได้ครับแต่ถ้าใครรับสภาพนี้ได้ก็คือคุ้มครับเพราะรุ่นนี้ทนกว้างนั่งสบายใครเข้าใจนะครับต้องไปเช็คไปชมทดลองขับตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับเพราะหลายๆท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมรถผมราคาประมาณนั้นประมาณนี้ถึงเป็นแบบนั้นถึงเป็นแบบนี้นี่ครับก่อนที่จะได้สวยๆแบบที่ผมนำเสนอบ่อยๆแบบที่ผมคัดมาบ่อยๆแจ้งมาให้ดูบ่อยๆก็คือสวยหมดไม่มีหรอกสภาพแบบนี้นี่คือก่อนเก็บงานนะครับตามสภาพตามท้องตลาดที่เขาขายกันนะครับก็ถ้าใครเข้าใจนะครับโทรนะครับอาจจะไม่สวยถูกใจแต่ถ้าเอาไปใช้งานสำหรับคนงบน้อย ใช้ไปเก็บไปก็น่าจะได้ครับเพราะรุ่นนี้อะไหล่หาง่ายทนแล้วก็ประหยัดครับลองชมดูนะครับเผื่อจะถูกใจนะครับสำหรับราคาหลักหมื่นนะครับนำเสนอนะครับคันนี้ขออนุญาตชี้เป้านะครับไปชมเองทดลองขับด้วยตัวเองนะครับมีเก็บงานแน่นอนสีต้องเก็บช่วงล่างมีทำไปทดลองขับดูแล้วก็ประเมินดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่อยู่ใกล้อยุธยานะครับชี้เป้านะครับเจอสวยๆจากที่ผมนำเสนอมาบ่อยๆมาดูตามอาการตามสภาพบ้างนะครับว่าเขาขายกันประมาณไหนนะครับใครเข้าใจก็ไปเจรจาต่อรองสอบถามทดลองขับกันนะครับ